สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนทุกคน ไม่ได้เจอกันนานเลย วันนี้พามาดูแม่ทองทอง ตอนนั้นตัวเล็กๆ แต่ว่าตอนนี้ แม่ทองทองมีลูกแล้วนะคะ ลูกน่ารักมาก มีทั้งหมด 9 ตัว เห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นคอกสำหรับให้ลูกเขาออกมาวิ่งเล่น อันนี้จะเป็นคอกส่วนตัวของลูกเขานะคะ นี่ ตอนนี้เขาก็จะอยู่คอกเดียวกันกับแม่ของเขานะคะ เห็นไหมคะ น่ารักมาก แข็งแรงสมบูรณ์หมดทุกตัวเลยนะคะ เนี่ย อายุเขายังไม่ถึงเดือนเลยนะ อุ้ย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 นี่ เห็นไหมคะ เอ้ยวิ่ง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  เพราะว่าเขาแข็งแรงมาก นี่ ตัวใหญ่ไหมคะ สีเหมือนแม่มีทั้งหมด 1 2 2 ตัว ที่สีคล้ายๆแม่ เพราะว่าแม่เขาตอนที่เขาเด็กๆเขาก็จะเป็นสีทองทอง เขาถึงได้ชื่อว่าแม่ทองทองนะคะ แม่ทองทองจะเป็นหมูที่อารมณ์ดี ใจดี แล้วก็ไม่ดุเลยนะคะ ไหน ขอจับแม่ทองทองชิ ทองทอง อ่ะ จับหน่อย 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 จับหน่อยคนสวยนะ นี่เล่นกับเขาได้เลยนะคะ เห็นไหม นี่ น่ารักมาก เป็นหมูใจดี อารมณ์ดี แล้วก็เป็นหมูที่อ้วน ขนาดเขามีลูกให้นมลูกแล้วเขายังไม่ผอมเลยนะ ทุกคน นี่เห็นไหมคะ ไปส่องดูลูก ลูกฉันหายไปไหน ลูกฉันหายไปไหนเนาะ ลูกฉันหายมาอยู่คอกนี้แล้วก็วิ่งกลับไปหาแม่อีกแล้ว กลับไปหาแม่ เห็นไหมคะ เขาแข็งแรงสมบูรณ์ดีมากเลยนะคะ ทั้งแม่ทั้งลูก แล้วก็ นี่ใครเอ่ย ที่ชอบร้องอีอีอีอยู่ตรงนี้คือแม่เฮงเฮง แม่เฮงเฮงคนสวยคนสวย คนสวยร้องทำไมคะ นี่ อันนี้จะเป็น พ่อพันธุ์นะคะ พ่อมั่งคั่ง ตัวนี้จะไม่กล้าจับ <laughs> แต่เขาก็ไม่ทำอะไรคนนะคะ แต่ไม่กล้าจับเพราะว่ากลัว นี่เข้ามาส่องดู ผมหล่อไหมครับ ผมชื่อพ่อมั่งคั่ง ผมหล่อไหม กลับมาดูแม่เฮงเฮงนะคะเอ้ยแม่ไม่ใช่สิ แม่ทองทอง เดี๋ยว มาดูแม่มีตังก่อน นี่ แม่มีตังกำลังจะคลอดลูกนะคะ ท้องใหญ่เลย <laughs> โอ้ นั่งต่อเลยค่ะ นั่งต่อเลย นั่งต่อเลย ไม่กวนละ ไม่กวนละ นี่ แม่ทองทอง <laughs> วันนี้ก็มีคลิป ของแม่ทองทองกับลูกๆนะคะ ฝากทุกคนไว้ ให้ดูน้องๆนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ